Minä menen hakemaan kielon.
เกียเหรอของมีแต่กระต้าหรอกกระตาเกียเหรอ
Kielo on kukka.
ออนกุ๊กกะ อืม ยุ่ง
Mutta on jung, ehkä ei voi mennä.
อืม ที่อีไปนานะคะนี่ให้เบิ่งตอนนี้เขียวไปหมดแล้ว บ่ได้เอาไม้กันสั่นมาเนาะ อืมถึงตรงนี้ก็คงอีหยุดนะคะเพราะว่าถนนข้างล่างมันบ่ดีเนาะมันอี สั่นดึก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  เปลืองหมด นก นกเหรอคะนกบินนะนี่ นี่นกบ่ค่ะ เห็นอยู่ทั่วนะคะนกนี่ นี่ค่ะ ก็อีเลี้ยวขวาค่ะ เข้านาค่ะ ตรงนี้นะคะบ่เห็นปลูกข้าวปลูกน้ำอย่างเลยเดี๋ยวถามป้า มิกซีเอเตอะไรมิตาน
Hänellä on huono heinä kasvaa, se, hän haluaa tappaa sen.
อ๋อ
Hän laittaa kemikaalia.
อ๋อ เป็นหญ้าหลายปีนี้เขานาของคนข้างบ้านคนในหมู่บ้านก็เลยบ่เฮ็ดหยังก็เลยเอา สารเคสารยาฆ่าหญ้ามาหว่านค่ะแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังเลยเป็นแบบนี้ค่ะยาฆ่าหญ้าอยู่กับฟ้าแดงจึ่งครึ่งเลย นี่ค่ะท้องไร่ท้องนาฟินแลนด์เด้อค่ะอุ๊ย เดี๋ยวอีเลาะเบิ่งหญ้าเอ็นยืดหอมเอาไปต้มกินค่ะ แกปวดแข้งปวดขาแกเป็น ขายเส้นนะคะหญ้าเอ็นยืด เพราะว่าแถวนี้สะอาดค่ะ นี่ค่ะ ต่างจาก อาทิตย์ก่อนนู้นเนาะค่ะที่มาเบิ่งอ่า เอสก็ไถนานะคะ แล้ว เห็นบ่ค่ะ ข้าว ถนนหนทางก็ชื้นแฉะฝนตกค่ะซุ่มซ่ำซุ่มซ่ำค่ะ ข้างหน้านะคะนา เขียวแล้ว ฝนตกใส่คืนเดียวนึง ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ค่ะเมื่อคืนตอนสองทุ่มกว่าๆตกมาแล้วก็รินมาเรื่อยๆแสะๆๆนี่ค่ะข้าวเขียวแล้ว จำได้บ่คะ ย่างเลาะเบิ่งนาดีว่าให้ป่าไปก่อน เดี๋ยวลงย่างมาเลาะเบิ่งนา อืม นี่ไปเบิ่งหางนกพร้อมว่ามีนกอยู่บ่คะค่อยๆไปค่ะ มาถึงแล้วค่ะนาข้าว อันนี้เขาอีไปแอบแอบไปเบิ่งเลาะเบิ่ง เบิ่งนกเนาะค่ะหางนกคือข่าวที่แล้วเนาะตามไปเบิ่งนำกันค่ะ เห็นบ่คะด้านหลังนาข้าวกัน เขียวแล้วมื้อนี้ เฮ็ดนาข้าวฟินแลนด์นี่ก็บ่ยากค่ะหว่านทิ้งไว้ซื่อๆ พอถึงกำหนดมาก็ เขาก็อีเขียวขึ้นมาเองโดยที่บ่ได้ใส่น้ำแล้วก็ธรรมชาตินะคะฝนตก ฝนตกมาให้กะให้เขาเขาก็อีเขียวขึ้นมาเองค่ะ หญ้าขึ้นกะมาเอาหญ้าละ แดก็คือใช้รถไถตัดหญ้าหรือยังไงนี่แหละ ให้เบิ่งค่ะเดี๋ยว ไปเบิ่งกันนะคะ อืม ข้าวเขียว นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะที่ป่ามาไถนาไถคาดนานะ นี่กระท่อม สมัยพอร้อยปีด้วยค่ะ นี่ ร้อยปีเนาะ นี่ค่ะ ค่อยว่าอีมาทำความสะอาดเนาะค่ะเนี่ย สู้บ่ได้เข้ามาทำความสะอาด เทียค่อยว่าอีมาแต่บ่ได้มาเทีย
บอกว่ามาฟักไข่อยู่ตรงนี้ก็
กระท่อม
เดี๋ยวมอยมอยเบิ่งเนาะ
จึ๊ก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  ซาแอบมาบ่ทันซ้ำ
นี่บินไปแล้ว เห็นแล้วนู่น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 ไป
ซาตักทามาอย่างดี
เห็นบ่คะ ได้ยินเสียง
บินไปก่อนจะกดก็บ่ทัน อ่ะบ่เป็นมื้อหน้ามาเบิ่งใหม่ ผิดหวัง ตั้งหน้าตั้งตามาอย่างดี มอยมาอย่างดี กดลืมกด ตายแย่เลย อ้าวบ่เป็นหยังมื้อหน้าค่อยอีพามาเบิ่งใหม่ก็แล้วกัน นก ปั่นต้นไม้ด้วยค่ะเอาต้นไม้แบบไปกัน นี่นะคะไม้ชนิดนะ มิกะนี่มีโกย
Koivu. Juhannuskoivu.
กุ้ยบุ
Eikä koivu.
โกยโกยกุ้ยบุโกยบุ ป่าส้มป่าทุ่งไร่ทุ่งนามาป่ามาสวนเลยนะ กระท่อม เก็บของร้านป่าค่ะ ถ้ามีคนดูแลอย่างนี้ก็บ่เป็นตาย้านหรอกแต่ถ้าอยู่กลางป่าบ่มีคนดูแลนี่เขาก็จะสู่เข้าไปใกล้ค่ะอันนี้ก็เข้ามาใกล้บ่ได้ค่ะเพราะว่า บ่แม่นธุระที่เราอีกเข้าไปค่ะ เข้าไปละ ทางเบิ่งสำรวจนาทางนู้นเนาะค่ะตรงมุมป่าก็เคยไปเอาต้นไม้ชนิดหนึ่งค่ะอย่าไปไว้ อ่าหนองน้ำเอ้ย อ่าหนองน้ำหน้าบ้านค่ะนี่นะคะข้าว เห็นบอกค่ะต้นไม้ ใบหญ้าหยุบเอาฟ้าหญ้าหนากะ ซีด ก่อนที่มันอีหลามเข้าไปในหาเข้าเด้อค่ะเนี่ย ฟินแลนด์นะ แล้วก็ขุดร่องน้ำ ถ้านาอยู่ใกล้เมืองนี่เขาก็อี บ่หวานเข้ามาจนซิด คันนาเด้อค่ะเขาเอิ้นคันนาเนาะซิดคันนาเด้อกันหญ้ามาแล้วก็อีไถไว้ทางข้างๆค่ะ กูด
Riittää.
เอ เอ hyvä. Näytä. ลุยป่า ลุยป่า ลุยป่าขณะฝนตก นี่ค่ะ เหมืองน้ำค่ะ ตัดต้นไม้ นี่นะคะทางที่ค่อยขับแทรกเตอร์เอาป่าออกมานะคะ ฟังเสียงยุงค่ะ แล้วทีนี้ถ้าเจ้าไปเก็บผักเก็บหญ้ากิน แล้วเจ้าก็ระวังกันเด้อค่ะ บอกไว้เด้อค่ะ ผู้ที่เพิ่นเนี่ยอยู่เมืองนอกเมืองนานะคะ ถ้าอีเก็บผักเก็บหญ้าจะสู่ไปเก็บไกลนาเพิ่นเด้อค่ะ เขาเพิ่นซีดยาฆ่าหญ้าไปเด้อค่ะ บางอย่างนี่มันก็ละอองปลิวไปใส่บางอย่างมันก็ตายให้เห็นบางอย่างก็อีเข้าใจว่ามันยุบอันเรื่องอันอย่างก็เก็บเอาเก็บเอานะคะ ให้ระวังมัดระวังเด้อค่อยเตือนด้วยความหวังดีเด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ยุบเอาฟ้าบเลยค่ะ อย่าฆ่าหญ้า นี่ก็กินได้ทั้งนั้นนะคะเนี่ย เป็นยอดใบหันใบคั้นหรือผักบง ผักห่มป้าเนี่ย เก็บบรรยากาศให้เบิ่งค่ะ ยิ่งยางยิ่งลึกเข้าไป จมลงไป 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 เจ้าก็อีกลุกขึ้นบ่ได้ละ ถ้าเจ้ามาคนเดียวบ่รู้จักกับใครอ่ะ นี่ค่ะ ปลา มอสสวยๆค่ะนะ นี่ค่ะ ก็บ่ได้เอาถุงมาเก็บมอสไปไว้สระน้ำก้อยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมนะคะ มาเลาะเบิ่งนาข้าวเฮาเฮานักเด้อค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ โอ้ยยุงหลายละ ยุงหลาย เดี๋ยวกลับบ้านก่อนเด้อค่ะ บ๊ายบาย
โอ้
สงสัยฝนจะตกอีกแล้วว่านะคะไม่หยุดหรอก
อย่าลืมเด้อค่ะเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อค่ะ อีได้มีกำลังใจพาเที่ยวพาไปนู่นมานี่เห็นนู่นเห็นนี่เด้อค่ะ อยู่ประเทศฟินแลนด์มันแตกต่างจากประเทศกับประเทศเฮาขนาดใดค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
Sano.
Hyvää juhannusta
Kiitos kaikille Suomessa.
kaikille
Suomessa.
Suomessa.
Okei. Ja Thaimaassa.
Ja
One, two, three. Mitä sanoo?
Hyvää juhannusta.
โอเค.